สวัสดีครับแฟนมวยครับวันนี้เราก็จะมาพูดถึงคู่มวยในฝันที่แฟนมวยอยากชมนะครับวันนี้ฝันนั้นเป็นจริงแล้วนะครับโดยบอสชาตรีนะครับบอสใหญ่แห่ง ONE Championship นะครับก็เผยแล้วนะครับผ่านไลฟ์สดนะครับบอกว่านะครับรถถังนะครับมีคิวจะเจอกับซุปเปอร์เล็กแน่นอนครับในวันที่ 25 มีนาคมนะครับที่ประเทศสิงคโปร์นะครับก็เป็นทางด้านซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่9นะครับป้องกันแชมป์รุ่นฟลายเวทนะครับแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งนะครับกับรถถังจิตรเมืองนนท์นะครับผู้ท้าชิง ranking อันดับหนึ่งนะครับคราวนี้นะครับเกิดคำถามขึ้นนะครับว่าใครจะน็อกใครนะครับคู่นี้นอกจาก ซุปเปอร์เล็กนะครับจะป้องกันแชมป์กับรถถังแล้วนะครับก็ยังมีคู่ประกอบในรายการอีกมากมายนะครับแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าแฟนมวยชาวไทยและแฟนมวยทั่วโลกนี่อยากดูคู่นี้มากๆครับเรียกได้ว่าโดนประกบทางโลกโซเชียลอยากให้เจอกันนะครับแต่ไม่มีโอกาสได้เจอกันสักครั้งนะครับจนทั้งคู่สนิทสนมกันนะครับคราวนี้นะครับหนีกันไม่พ้นจริงๆครับไม่ได้เจอในรูปแบบมวยไทย5ยกก็มาเจอในรูปแบบ ชกในรายการ ONE Championship นะครับก็ชก5ยกเหมือนเดิมนะครับแต่จะเป็นในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับก็รอดูนะครับว่าแชมป์โลกมวยไทยอย่างรถถังนะครับจะกระชากเข็มขัดแชมป์จากซุปเปอร์เล็กได้หรือไม่นะครับถ้าเขา ชนะซุปเปอร์เล็กได้เขาจะเป็นเรียกได้ว่า2แชมป์ทั้งแชมป์มวยไทยและแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งเลยนะครับก็ถือว่าเป็น อะไรที่ท้าทายนะครับสำหรับรถถัง
เดือน หน้าใช่เดือนหน้าที่สิงคโปร์ เดือนมีนาวันที่25รถถังกับซุปเปอร์เล็กคิกบ็อกซิ่ง รถถังจะชิงแชมป์ กับแล้วก็ซุปเปอร์เล็กจะป้องกันแชมป์คิกบ็อกซิ่งที่สิงคโปร์ถ่ายสดทั่วโลก
ก็ได้ฟังจากปากของบอสชาตรีแล้วนะครับซุปเปอร์เล็กเจอรถถังแน่นอนครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมเปี้ยนโลกรุ่นฟลายเวทนะครับคิกบ็อกซิ่งนะครับของซุปเปอร์เล็กนะครับเพิ่งจะได้มาแต่ก็ได้ป้องกันแชมป์ครั้งแรกเลยนะครับไฟต์นี้นี่เรียกได้ว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับรถถังก็ต้องการเข็มขัดเส้นนี้อย่างมากครับเดิมทีนี้เจ้าตัวก็เป็นแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวทนะครับคราวนี้ข้ามสายมาชกในรูปแบบคิกบ็อกซิ่งนะครับก็มีโอกาสชิงกับซุปเปอร์เล็กนะครับถ้าไฟต์นี้เขาชนะซุปเปอร์เล็กได้เขาจะเป็นเรียกได้ว่า2แชมป์ในเวลาเดียวกันนะครับทั้งแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งและแชมป์โลกมวยไทยนะครับก็ถือว่าจะเป็นสุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับแต่เชื่อเหลือเกินครับว่าซุปเปอร์เล็กไม่มีทางยอมแน่นอนครับไฟต์นี้ซุปเปอร์เล็กก็มุ่งมั่นตั้งใจมากๆครับเพิ่งจะคว้าแชมป์มาได้นี่จะให้เสียไปเลยก็คงไม่ใช่นะครับไฟต์นี้เรียกได้ว่าใครดีใครอยู่นะครับอาจจะถึงน็อกก็ว่าได้นะครับคู่นี้แข้งของซุปเปอร์เล็กนะครับจะหยุดการเดินของรถถังได้หรือเปล่านะครับหรือหมัดรถถังจะกล่อมซุปเปอร์เล็กหลับนะครับอันนี้ก็รอติดตามนะครับคู่นี้แหละครับแฟนมวยรักใครชอบใครนะครับก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่มวยหยุดโลก ในปีนี้ก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ บอสชาตรีก็บอกแล้วนะครับ ไม่ใช่แต่คู่นี้คู่เดียวนะครับ ยังมีอีกหลายๆ คู่นะครับที่น่าดูนะครับ ไฟต์นี้ถ้าซุปเปอร์เล็กแพ้รถถัง อนาคตก็มีโอกาสที่จะมาชิงแชมป์โลกมวยไทยกับรถถังเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไง หากมีข่าวสารเกี่ยวกับแวดวงกีฬามวยไทย หรือแวดวงกีฬามวยโลกต่างๆ เราก็จะมาอัปเดตข่าวสารให้แฟนมวยได้รับชมรับฟังทางช่องทางนี้นะครับ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยแฟนมวยไว้ด้วยนะครับ
อย่าลืมนะครับ ท่านใดที่ต้องการตัวช่วยนะครับ หรือต้องการลุ้นมวยนะครับ แอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ มีระบบมาตรฐานนะครับ เดิมพันมวยนะครับ มวยพักยกนะครับ มีเรทราคาให้ดูนะครับ พร้อมฟังมวยหูฟรีนะครับ สนใจแอดไลน์มาที่ @tag24 นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ